สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JOJO Talk Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Kru JoJo จะมาสาธิตนะครับวิธีการสร้างอัลบั้มภาพใน LINE นะครับทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปที่ LINE นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มทดลองที่ Kru JoJo สร้างไว้นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้กับทั้งไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะครับ เราคุยกับเพื่อนก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ เมื่อมาถึงหน้าแชทแล้วนะครับ ไปที่ใครก็ได้นะครับ เราก็จะอยู่ในหน้านี้ อันนี้ของ Kru JoJo เป็น Dark Theme นะครับ มันจะเป็นโหมดมันจะสีดำๆหน่อยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับไปดูที่มุมขวาบนนะครับ เป็นขีด 3 ขีดนะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ มีให้เลือก photo วิดีโอในอันนี้เลือกเป็นรูปนะครับ แต่ที่เราจะมาอัลบั้มก็คืออันที่2ครับ ตรงกลางก็คืออัลบั้มตรงนี้นะครับ คลิกแตะไปที่ create album นะครับ แล้วเราก็เลือกรูปภาพนะครับ สมมุติเป็นชุดอาหารญี่ปุ่นนะฮะต้องนี่ใจเย็นนะครับ คลิกไปที่จุดกลมๆนะครับ ถ้าคลิกไปที่รูปมันก็จะเป็นขยายใหญ่เมื่อกี้นะ จะเป็นแบบนี้นะ เราก็ back ไปนะให้เป็น 1 3 4 5 ปุ๊บ จากนั้นเราก็นะครับกด next นะครับ next นะฮะแล้วเราก็มาสร้างชื่ออัลบั้มครับ ถ้าไม่สร้างเนี่ยระบบจะตั้งเป็นวันที่นะฮะวันเดือนปีอัตโนมัตินะครับ เราก็จะสร้างชื่อนะครับ อาหารญี่ปุ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ create ครับ มุมขวาบนกดสร้างนะฮะเรียบร้อยนะครับ มารอหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ เรากลับมาที่หน้าแชทของเรานะครับนะฮะก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วเราแตะดูอัลบั้มนะครับนะฮะซึ่งจะมีข้อดีกว่านะครับ เพราะว่าอัลบั้มเนี่ยจะถูกเก็บไว้ยาวๆเลยนะ ภาพจะไม่หาย การส่งรูปเนี่ยแม้ว่าจะเดี๋ยวนี้เนี่ยตัว LINE เองสามารถส่งรูปเป็นคอลเลกชันนะครับ แต่ถ้าระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ระบบจะลบเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้ามาอยากจะดูรูปในที่เคยเห็นเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ารูปก็จะหายไปแล้วนะครับนะถ้าเราจะเป็นคนดูรูปนะฮะเราก็ต้องแตะไปที่จุด 3 จุดนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูคำว่าอัลบั้มนะฮะก็จะมีให้เลือกว่าอัลบั้มอะไรบ้าง ตอนนี้มีอัลบั้มเดียวแค่นั้นเองนะครับก็ถามว่าถ้าทุกคนกดตรงมุมข้างล่างนะครับที่เป็นรูปภาพเนี่ย อันนี้จะได้รูปเดียวนะฮะจะได้รูปเดียว แต่ว่าสามารถเลือกแบบ Original คลิกปุ๊บ แตะปุ๊บนะฮะแล้วจะเห็นคำว่า Original โผล่ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะฮะคือรูปหรือไฟล์รูปเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่สูง นะฮะเพื่อที่คนที่ดาวน์โหลดต่อจะได้ไฟล์คุณภาพ จะไม่ได้บีบอัดนะครับเพราะว่าถ้าเราส่งไปโดยที่ไม่ original เนี่ยรูปจะบีบอัดครับบีบอัดแล้วจะเหลือความชัดก็จะลดน้อยลงนะครับมันอาจจะยังชัดอยู่ครับดูชัดอยู่แต่ถ้าสมมติว่าใครจะทำเป็นงานกราฟิกหรืออะไรเงี้ย ภาพจะไม่ชัด นะภาพจะไม่ชัดดังนั้นเนี่ยให้กด Original เพื่อส่งรูปนะฮะชัดเจนนะครับหลายๆรูปก็สามารถทำได้นะครับ นะฮะอันนี้แบบ อันนี้จะเป็นนะครับมันจะโหลดช้าหน่อยนะครับ มันจะใช้เวลาการส่งช้าด้วยนะครับถามว่าในอัลบั้มเนี่ยนะฮะก็บีบอัดไฟล์ครับไม่ได้เป็นไฟล์ Original ครับ ไม่ได้เป็นไฟล์ Original นะครับแต่ว่าข้อดีของอัลบั้มคือมันจะเก็บไว้ในกลุ่มหรือว่าในแชทที่เราคุยกันตลอดเราสามารถย้อนกลับไปดูได้หรือมันจัดระเบียบไว้ให้เราดีมากนะเพียงแต่ว่า ภาพความคมชัดแบบสูงๆเนี่ย นะครับจะสู้แบบ original ไม่ได้แต่ว่ากลุ่มนี้นะครับข้างล่างเนี่ย ก็จะหายนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิดผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ รูปพวกนี้ก็จะไม่สามารถเข้าถึงได้ละเราจะเห็นแต่ว่าเราคลิกเข้าไปดาวน์โหลดอย่างนี้ก็ไม่สามารถทำได้ นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจนะครับแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจกับครูโจโจ้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ